คำสอนในพระพุทธศาสนาสอนไว้ว่าทุกสรรพ,พชีวิตต้องเวียนว่ายอยู่ในวังวนของสังสารวัฏอย่างไม่รู้จบสิน้นด้วยอำนาจของไตรวัตตะคือวังวนสามอย่างได้แก่หนึ่งกิเลสหมายถึงนิสัยไม่ดีที่ทำให้จิตใจหมองเช่นความโลภความโกรธความหลง 2. กรรมหมายถึงการกระทําที่ถูกกระตุ้นจากอำนาจกิเลส 3. วิบากหมายถึงผลที่เกิดจากการกระทําเมื่อมีกิเลสเป็นแรงกระตุ้นจึงทําให้ไปก่อกรรมกรรมเป็นสาเหตุให้เกิดวิบากจึงต้องรับผลจากการกระทําของตนตราบใดที่สัรพสัตยังตัดวงจรนี้ไม่ได้ก็ต้องเวียนเกิดเวียนตายหมุนวนอยู่เช่นนี้จนกว่าจะดับกิเลสในใจให้หมดสิน้นกิเลสในใจจะค่อยๆลดลง เมื่อเราตั้งใจนั่งสมาธิภาวนากลั่นจิตกั่นใจมากขึ้นเรื่อยๆจนสามารถขจัดกิเลสในใจได้หมดสิน้นเราจะหลุดพ้นจากวังวนแห่งสังสารวัฏเช่นเดียวกับพระพุทธองค์และพระอรหันตสาบกทั้งหลาย